ก็ตู้ built-in ขนาดใหญ่ เตรียมไว้สำหรับเก็บสัมภาระของพวกเขาทั้ง 17 คน เสื้อผ้า ที่นอน ผ้าห่ม เครื่องล้างจาน เครื่องอบผ้า เครื่องซักผ้า แล้วก็มุมเสริมสวยซาลอนนะคะ วันนี้พามาชมบ้านที่เราตั้งใจสร้างให้ลูกๆเราทั้ง 17 คนนะคะ จะมีห้องโถงขนาดค่อนข้างใหญ่ ห้องน้ำ เด็กๆจะถูกฝึกเข้าห้องน้ำทุกคนค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องของพี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็ตู้ built-in ขนาดใหญ่ เตรียมไว้สำหรับเก็บสัมภาระของพวกเขาทั้ง 17 คน เสื้อผ้า ที่นอน ผ้าห่ม สัมภาระเยอะมากๆเลยค่ะ 4 ลิ้นชักนี้เต็มไปด้วยเสื้อผ้านะคะ ถัดมาจะเป็นมุมของน้ำดื่ม ถ้วยชาม อาหารเม็ด เครื่องล้างจาน เครื่องอบผ้า เครื่องซักผ้า แล้วก็มุมเสริมสวยซาลอนนะคะ ทุกคนจะอาบน้ำสระผมไดร์ขนตรงนี้เลยค่ะ ด้านข้างบ้านจะไว้สำหรับอาบแดดเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ เลี้ยงน้องหมา 17 ตัวทำความสะอาดยังไง คำถามนี้เจอบ่อยมากนะคะ ห้ามใช้ไม้กวาด ใช้เครื่องมือดูดฝุ่นเท่านั้น เดี๋ยวนี้มีสารพัดยี่ห้อ เลือกเอาที่สะดวกที่ถนัดเลย บ้านนี้ก็ใช้ 3 ยี่ห้อ แต่แม่บ้านสะดวกอันนี้ พี่ไก่ก็แล้วแต่เลยค่ะ ดูดทุกซอกทุกมุมนะคะ อย่าละเลย ขอให้เกลี้ยงกริบแบบนี้ก็พอ และที่อย่าลืมก็คือที่นอน ผ้าห่ม ตุ๊กตา ของใช้ของเขา ดูดให้หมดนะคะ ขอบหน้าต่าง มุ้งลวดเนี่ยตัวดีเลย ขนมักจะปลิวไปติด เสร็จแล้วก็มาดูดพื้น ทำแบบนี้ทุกวันวันละ2รอบ อะไรยกได้ต้องยก อะไรขยับได้ต้องขยับช่วยกันก่อน แม่บ้านจะบอกประจำเลย ถ้าพี่ไก่ไม่อยู่น้องนะวิ่งไล่งับที่ดูดฝุ่นของเขาประจำ ดูดแบบนี้2รอบนะคะ เช้ากับเย็น
โอเค อยากรู้เรื่องของคนอื่น ตัวอย่างที่ไม่ดี ได้ยินเสียงข้างบ้านเห่าไหมคะ แต่ว่าก็ยังไม่เห่า
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทาง Khaosod ได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆ สามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ